ฮะ
ใครเลี้ยง
นี่ไง
ฉุบ ยังยิงยาวเปล่าชุบ ชุบ ชนะเลี้ยง
ได้ดิได้ดิพี่เลี้ยงหนูได้ตลอดชีวิตอยู่แล้ว
ดีมาก
ครับผม
เรามากันสองคน
ก็พี่พี่อยู่กับคนที่พี่รักพี่ก็ต้องเลี้ยงให้ดี
หนูอ้วนอ่ะ
ฮะ
ถ้าหนูอ้วนอ่ะ
หนูอ้วนพี่ก็รักอยู่ดี
ตรงคอนเซ็ปต์พอดี
อะไร
กินข้าวกับใครอร่อยที่สุด
กับหนู
วันนั้นกับวันนี้ยังเหมือนเดิมปะยังอร่อยเหมือนเดิมปะ
อร่อยเหมือนเดิม
เลี้ยงหนูไหวเหรอหนูกินเยอะนะ
หืม
เลี้ยงหนูไหวเหรอหนูกินเยอะนะ
กินเถอะถ้าเรื่องกินนะอยากกินอะไรก็กิน
ทำไมคำตอบมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
ฮะเด็ก
เลี้ยงหนูไหวเหรอ
ไหวเด็เลี้ยงได้ตลอดชีวิตนั่นแหละ
ชามะนาวหวานหวาน หวานน้อยโอ้หวานน้อย
ช้อนคน
ของผมหวานน้อยนะพี่บอกบอกเขาเลยใช่ไหม
คนสั่งลุ้นกว่าคนชง
อร่อยจริง โอ้ขอบคุณครับ
คนลุ้น
มีวุ้นด้วยเหรอฮะ
มีอ่ะ
อ้าว
อ๋อ อันนั้นเป็นเมนูอิตาเลียนโซดาค่ะ แต่ถ้าอยากทานใส่ได้ค่ะ สั่งได้
นี่นะคะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ชอบกระเป๋าแบรนด์เนมแบบนี้นะคะ ก็มากันได้ค่ะที่งาน เอส เอฟ Brand Name Mega Sale นะคะ ที่สามย่านมิตรทาวน์ชั้น ห้า นะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่ สิบห้า นี้นะคะ นี่สวยปัง นะคะ
แล้วมีอีกไหม
อ่าเดี๋ยวเรากินสตอให้อีกแล้ว ถ้าเป็นอะไรสีแดง อะไรอะไรอ่ะ ก็อะไรทองทอง
มันจะอยู่ที่ชั้นตรงนั้นนะครับ
ใช่ค่ะก็อาจจะมีต่อข้างหลัง